สวัสดีครับพบกับผม Toze Channel กับรายการกินกับโต๊สครับวันนี้ครับก็มาที่ KFC กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม มีเมนูใหม่นะครับผมชื่อว่า นี่เลยครับ ข้าวมันไก่นะครับผมร้านลุง KFC ยอมยอมยอม ยอมเป็นข้าวมันไก่ <laughs> เดี๋ยวละโบละ59 บาทนะครับโบละอย่างเงี้ย59 บาทก็ซื้อกลับบ้านได้ด้วยจะได้ฝาปิดด้วยนี่เก๋ไหมครับได้ฝาปิดด้วยนะครับ แถมแบบซอสเต้าเจี้ยวต่างหาก นะผมแบบป้องกันไว้ก่อนซื้อไปให้พ่อแม่ทานนะครับให้แกลองทานดู นะครับโอเคอันนั้นต่างหากนะกลับบ้านไม่เกี่ยวนะถ้าจะกินที่นี่ต้องอันนี้ นี่แล้วมีซอสเต้าเจี้ยวด้วยนะครับโอ้โหแบบเป็นข้าวมันไก่ขนาดแท้เลยถ้าสั่งเดียวโบละ59 บาทถ้าสั่ง เป็นเซตพร้อมน้ำแล้วจะได้ไก่แซ่บ1ชิ้นต่างหากด้วยนะครับโอ้โหเข้าไปเขาเรียกว่าชโลมนะทั้งแบบไม่เผ็ดและแบบเผ็ดเลยนะเผ็ดกับไม่เผ็ดอยู่ด้วยกันแล้วยังมีเต้าเจี้ยวต่อเต้าเจี้ยวอีกนะครับโอ้โห ดูนี่จะเป็นยังไง นะครับเดี๋ยวลองชิมดูเลยดีกว่านะครับ ชิมอันนี้แหละ ใช่ โอ้โหสัก กลับยากเหลือเกิน นะครับ โอเค นี่จุ่มแล้วนะ จุ่มแล้วนะมันจะมีข้าวเลอะนิดหน่อยนะครับก็อย่างที่บอกครับบนติด ใช่เพราะฉะนั้นต้องจิบจุ่มอย่างนี้เลย แล้วกินเลย ใช่เปรี้ยวๆนิดๆอร่อย ข้าวมันจริงๆด้วยข้าวมันจริง เมื่อก่อนจะลองกินดูแล้วรอบนึง ตอนนั้น นั่งรถมาทางลาดกระบัง ไปถึงครับหมด อดกินเลยครับตอนนั้น คราวนี้ไม่พลาดแล้วครับ โหอร่อยมาก ตอนแรกข้าวมันไก่อ่ะแต่เราก็นึกว่าจะเป็นแบบข้าวมันแบบ จริงๆแต่รวมมันไก่ทอดนะ ไก่ป๊อปเนี่ยแหละ แต่ว่าซอสอ่ะตรงเนี้ยเป็นของข้าวมันไก่ ใช่เป็นเต้าเจี้ยวเลยนะครับโอ้โหจุ่มเน้นๆ แล้วข้าวมันดีมาก ตอนแรกนึกว่ามันจะแฉะๆเหนียวๆ สรุปมันกำลังดี ต้องหุงออกมาอย่างนี้ ผมบอกได้เลยว่าใครก็ทานได้ ทานได้ทุกคน เพื่อผม นะครับ กินกับน้ำไปนี่มีความสุขมาก อร่อยอร่อยนะครับ อาจจะแบบ ลำบากนิดนึงนะเพราะว่ามันจะติดแล้วก็ดึงไม่ค่อยออกแต่ว่าบอกได้เลยว่าอร่อยมาก เนี่ยเน้นๆและไม่มีข้าวติดใช่ไหมโอ้โหอร่อยมาก เชื่อผม ลองมาจิ้มดูเลยได้เลยครับผมอร่อยเนี่ยเน้นๆเลยนะ อร่อย เสียอย่างเดียวไม่มี น้ำซุปแล้วมีน้ำซุปใส่เข้าไปด้วยนะน่าจะเด็ดกว่านี้อีก นี่ไม่มี เขาให้ ไก่แซ่บเพิ่มมาชิ้นหนึ่งแทน นะครับคุ้มค่าครับบอกเลย มีถึง29 มกราคมนี้นะครับเดี๋ยวจะว่าของจะหมด คนอยู่แถวคลองสามวามีนบุรีหนองจอกลาดกระบังน่าจะเคยรับประทานแล้ว คราวนี้ครับ ผมก็จะได้กินบ้างเหมือนกันเพราะว่าไปครั้งที่แล้วไปลาดกระบังไม่ทัน ไปแล้วหมด อดกินเลยรอบที่แล้วรอบนี้ไม่พลาดแล้วครับ เลยว่าเยี่ยม อร่อย เชื่อผมต้องมาลองรับประทานให้ได้ก่อนจะหมดนะครับ โอเคครับไว้ตรงนี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ